เป็นนักหนักเหรอ
โอ้เร็วเร็วเร็วปลาดอยตัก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 เร็ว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 โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นนักหนักเป็นนัก โอ้โอ้ ย เป็นนักหนักหมดเลย
โอ
โอ้ย
้
โอ้ประสูติครับพี่น้องโอ้ย
โอ้ย โอ้เดี๋ยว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 
ยกเอา โอ้
ปลาสูตรใหญ่ปลาสูตรใหญ่ตัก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 
ประสูติครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
FC บ่าวบอยคนใช้ Channel FC พี่ฮอดินที่อีสานครับผมมื้อนี้สองไอ้น้องมาเฮ็ดคลิป ยกสะดุ้งครับพี่น้องครับ ได้โอกาส <laughs> มายกปลาครับผมพี่น้อง โอ้นั่นดีครับปลาซิวปลาซิวตักเอา สองตัวพุ่น
ชื่อตัวใหญ่ครับ
มื้อนี้มาฝายบ้าน เนี่ยก็ไอ้
น้ำมันสาด
นานุสาดครับผมพี่น้อง
น้ำกำลังลดครับ
น้ำลดแล้วครับผมพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ฟังพุ่นปลากะบ่อนอยู่ได้ไอ้ นั่นนั่นตักเอาแม่น่ะตักเอาแม่น่ะ นี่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  ครับ อยู่ใต้ฝายครับแล้วก็มีชาวบ้านเพิ่นก็ยกอยู่ ข้างบนฝายครับผู้หนึ่งครับผมพี่น้องเดี๋ยวจังได๋มาลุ้นกันครับ โอ้ ปลาสูตรปลาสูตรพี่น้อง
ปลากระสูดครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยว ปลาสูตรครับ
กระสูดได้ปิ้งแล้วครับได้ปิ้งแล้ว นี่ครับ
นี่ นั่นโอ้สองตัวครับ
มาแล้วครับ
ไม่เห็นไอ้ไม่เห็น มันไปแล้ว เออ
พูดตรงเลยเนาะ ปลากระไทยครับ
ปลากระไทยครับผม ลุ้นน้ำกันไปอีกครับขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจเด้อนะครับที่ถามไทยเขามานะครับ มื้อนี้หลังจากที่ไปเบิ่งอ้ายนะครับเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นไปยกสะดุ้งนะครับกับ เจ้าของบ่ได้ยกนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับพี่ฮอดินที่อีสานกับบ่าวบอยนะครับก็ได้มายกสะดุ้งเองเลยครับผมมื้อนี้โอ้เต้นเต้นเต้น
โอ้ เต้นออกแล้วเต้นออกแล้ว ว้า
โอ้ย
วลม
ค่อยๆยกค่อยๆยกสาม
ลงไป ปลาสอยครับพี่น้องปลาสอย้
โอ สามตัวสามตัวครับงามๆครับ
อากาศมันหนาวลมถ้ามันลมแห้งแห้งสีแลนดีไป ปลาสอยตัวงามพี่น้องครับ
ปลาสอยปลาสอยครับ นี่
ยกเองนะครับมือนี้พากันมายกเองครับ
มื่อนี้จัดการเองเลยครับผมมื่อนี้บ่ได้
ทุกมือที่บ่ยกเองเพราะติดภารกิจหลายแนวครับพี่น้อง
นั่ง <laughs> โอ้มื้อนี้มาทดสอบเบิ่งกะ หลังจากน้ำลดก็ถือว่าได้ครับผมพี่น้องถือว่า เห็นบาทแล้วตัวแล้วใดก็ยังไข่ครับผมพี่น้อง
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง
บรรยากาศก็ครึมๆครับผมพี่น้องครับ มีบ่มีบ่มีบ่นะฟ้าวครับบาทนี้เอามาดไหมครับผม <laughs> ปากกาปากกา
โอ้ปากกาปากกาสูตรสองตัวครับ
สองตัวครับ
ปากกาน้อย
หนูชื่อปากกาน้อยค่ะ
ปากกาไทยตัวนี้
อากาศหนาวจังเลย
ปากกาไทยปากกาไทย
กอหญ้าบ่อยู่หนูคือหลายเด้อ
มันของบ่
ของ
อู้ปลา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 โอ้
ปลาโอ ยป้ลากระไทยใหญ่
ปลากระไทยไงพี่น้องเดี๋ยวได้ จะละ
ปลากระไทยใหญ่ครับพี่น้อง
บ่เห็นเลย เดี๋ยวปลากระไทยไงครับคุณนะครับ
ว้าวรุ่นนี้ปิ้งแซ่บพี่น้องครับ นี่ว่ามันของมันคิดปลา
มาโซซิ โอ้สวยๆเลยครับผมนะครับผม
ลูกเพิ่นสองตัว
ใส่เลย
โอ้แรงแรงเป็นปลากระไทย
นี่ครับบรรยากาศน้ำไหลๆครับ
ขาล่มกลวยต้นไม้แห้งผัวขาผัวขาโอ้ย เดี๋ยวปล่อยออกล่ะ
โอ้อยู่ไหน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 โอ้ปลาโดปลาโดปลาโด โอ้ยเกือบขาด
โอ้ย
ยัง
ไปได้อยู่บ่
อยู่
โอ้ยปลาโดพี่น้อง
ปลาโด นึ
เดี๋ยวว่ามันออกล่ะ
กว่ามันออกพี่น้องโอ้
โอ้ เอ้ย
กำแน่นกำแน่น ปลาโดครับขอบคุณนะครับ ปลาโดปลาโดปลาโด อ้าว
นึกว่ามันออกล่ะ
นี่
ลูกมัน
ลูกปลาโดลูกกระโด ตัวงามๆครับเมื่อกี้ครับ โอ้มันๆครับผมมื้อนี้กะสิหาเพราะได้อยากได้กินครับ กะสิ ออกเมื่อ
มันมาเป็นหมู่บ่
มีตัวเดียวนะ มื้อนี้กะสิมายกสะดุ้งเพราะได้อยากได้กินครับเพราะได้ไปปิ้งกินง่ายครับกินง่ายกินสวยครับ
กิน
เก็บหอมรอมริบไปครับผม พอได้ปิ้งแล้วง่ายครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในเด้อพี่น้องผม ขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับผมที่ให้ความฮักความแพงนะครับ
โอ้
โอ้ย
ครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยว ประสูตรใหญ่ประสูตรใหญ่ตัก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 
ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้ว
นั่นตัวหนึงปลากระแยง
บ่เอาดอก
บ่ดอก
ปลาแข็งแยงบ่เอาดอก
เบิ่งพี่น้องเดี๋ยว โอ้ย เยอะพี่น้องครับสองตัวเลยครับผมนะครับผม มันๆครับได้ปิ้งแล้วครับปลาครับ ได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้วครับผมเราง่ายหรอครับ
นี่ปิ้งกินใส่เลย
เหยียบเกียร์หลายๆครับ
ปิ้งกินได้นี่ ปิ้งกิน
มีบักทั่วกับตำบักทั่วปิ้งกินกับปิ้งปลาครับผมโอ้ย เข้ากับบรรยากาศ น้ำทองไฮท้องหน้าครับบ่าวบอยกับพี่เฮาดินก็อยู่น้ำทองไฮท้องหน้าครับผมพี่น้อง บ่ได้ออกไปอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่า กะย้ายมาอยู่ไฮอยู่หน้านะครับย้ายมาอยู่ไฮอยู่หน้าแล้วนะครับ
เป็นนัก
โอ้เร็วเร็วเร็วปลาดอยตัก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 เร็ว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 โอ้ยพี่น้องเลย
เป็นนักหมดเลย
โอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดมาแล้วครับผมพี่น้องช็อตเด็ดแล้วสองตัวครับตัวที่สองครับผมแต้มที่สองแต้มที่สองแต้มที่สองครับ
ปลาหน่อยก็มี นะครับ
โอ้ไอ้งามงามงามใส่ไอ้ช่วยเนี่ย ช่วยเนี่ยช่วยเนี่ยช่วยเนี่ย นี่ ใส่เลย
เอามาขึ้นนักหนักบ้าภาษาบ้า
โอ้สุดยอดเลยครับผมเมื่อกี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยครับ พี่ห้อยดินหอนเนาะ
คลิปเราจะได้ไหมเนี่ยเอานักอีกแล้วครับนักอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วแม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 ว
เอานักมือหา เอา
เห็นแล้วเห็นแล้วสองตัวสามตัวโอ้ไอ้เลย นี่
ปลากระไทยปลาสอยครับ
เอาให้ไม่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่ นี่เฮ็ดสมครับรุ่นเฮ็ดสมครับผมพี่น้อง
สูงตัวละคำ
เอาลุ้นน้ำกันอีกครับ
ปลา บาทละตัวสองตัว
ฮะ
ก็ตักบาทละตัวละตัว
ถือบาละตัวก็ยังไข่
นี่ตลอดที่ดอกหน้าหนาวนี่ฮ้อนตกน้ำมันลดลงตลอดปลามันสิลงมันัแล่นลง
คร บ เบิ่งบรรยากาศครับผมพี่น้องครับ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับยกสะดุ้งครับมื้อนี้ บ่าวบอยกับพี่โฮดิน สองไอ้น้องมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันครับแล้วก็อัปเดตการเป็นอยู่ของบ่าวบอยกับพี่โฮดินนำนะครับผม ว่าแต่ละมื้อ พากันเฮ็ดหยังอยู่นะครับ ครับผม มาลุ้นกันครับ ยกแม่ยกแม่
โอ้
เดี๋ยว นี่พี่น้องเอ้าตัวนึงหลุดบ่
หลุด
ได้สามตัวหลุดตัวนึงพี่น้องฟองขาด ลุ
ของป้องขาดครับ
มหัวนัวจากพี่น้องเลย ปลากระไทยครับผม หลุดตัวนึงครับ ออกป้องขาดครับ มาลุ้นกันอีกครับพี่น้องครับ เพิ่นครับผมพี่น้องเพิ่น ยกอยู่ข้างบนครับ โอ้นี่ครับผม บรรยากาศดีๆน้ำไหลๆครับ เดี๋ยวจังไดมีบ่มีมาติดตามน้ำกันครับผม
อุ้ยตกใจเบิด
มาพี่มาพี่มาพี่ สุบทงครับ นี่ โอ้โอ้
โอ้ยเจ็ดโอ้ยหลุดตัวเนาะหักหัก
โอ้โอ้ สุบทงครับผมพี่น้อง
ช่วงไง
สุบทงไงครับปิงครับปิงปิง ขาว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  <laughs> ปากกา
เอาไป
ฮะ
เอาไป
เอาไปปล่อยสาหอ
ยังบ่
ยังปากกามันบ่ตายง่ายเลย มาดูน้องกันอีกครับผม มาแล้วหนึ่งตัว
เก็บแต่ละตัวสองตัวพี่น้องครับ
บาลาโตกะ
โอ้ย
ใครก็บ่ถือครับผมพี่น้อง
ปลาอยู่ในน้ำ
ปากกระไทยครับงามๆครับแม่งามๆครับผม ยางหล่ออยู่เหมือนผมว่า ก็จังล้อยางหล่ออยู่
หนึ่งตัวครับโอ้ยมันตัวหน่อย
มกมก <laughs> ไปมก โดดนั่นโดดแล้วสองตัวสองตัว โอ้ยออก
กองขาด ปลากระไทย
ปวดไปมองหันมองมันขาด
ปลากระไทยปลาสูตร
ปลากระไทยสองตัวปลากระไทยสองตัวเมื่อกี้มันหลุดมองมันขาดครับออกกองขาดครับผมพี่น้อง
ปิ่ง
โดนนี่กับปิ่งแสบด้วยครับ
ให้หิบน้อย
บรรยากาศ
ลมวอยวอย
มันตื่นเจ้าเต้นมาจากว่า
จากแห้งเขามาจาก
หนีมาจาก ตึกตึกตึก
มันดำ
ไอ้ ตึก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 
เอาจากกลุ่มกันไหนเป็นกลุ่ม
โอ้สามตัวครับ นี่ปลากระไทยปลากระไทย
ปลากระไทยตัวงามเลยครับ
ครับ รุ่นปิงครับผมพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับผมคน
เริ่มมีหนอนไป
ใส่เลย ตัวให้ซ้ำพ่อปิงเลยครับผมพี่น้อง กับภาพบรรยากาศครับอากาศครึ้มๆนะครับผมบรรยากาศดีครับผมมื้อนี้ครับ พี่น้องเพิ่นก็ยกอยู่ข้างบนครับ มาจังได๋มาลุ้นกันต่อครับว่าสิมีบ่ครับผม ปลาสูดไงปลาสูดไง ปลาสูดไงปลาสูดไง <laughs> ตัวเจ้าของพี่น้อง ตัวเจ้าของก็เป็น ปลาตองครับเมื่อกี้นี่ปลาตองเต็มนึงครับ มันเป็นอีกบาทไหมครับผมพี่น้องครับบาทถือบาทบ่ครับพี่น้อง ถือหลายบาทถือสู้บาทเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นตีซาครับ ว่าพี่ห้อยดินเลี้ยนม่นอีหยังปฏิว่า <laughs> เลี้ยนม่นหยังนั่น ใส่ขนาด
มนต์พระสังเรียกปลา
มันภาษาเรียกปลาไว้กัน ไปน้ำกันครับผม
ตัวใหญ่อีกนะแม่
แปวโอ้นั่นดีโอ้นึกว่าบ่ถือครับโอ้ปลากระไทยครับตัวงามอยู่ครับผม ตักเลยตักเลย
ปลากระไทยห้องโต
ตัวงามอยู่ครับ ปิ้งแซ่บๆครับผม เนื้อหวานๆครับปิ้งใหม่ๆหวานๆครับเนื้อหวานๆนะครับตัวงามอยู่เด้ครับผมนี่ซ้ำพอปิ้งเลยครับผม ใส่เลย เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกครับ คุณจะถือปลาดีวะอู้หู อู้ปลาเนี่ยน่ะ
อุ้ยคุยล่าม
บ่แม่น
ปลาคุยล่ามปลาคุยล่าม
แม่นครับ
ปลาคุยล่ามเดี๋ยวเข้าไปอยู่อันถนน ปลาคุยล่าม
ตัวบักใหญ่นึงครับผมพี่น้องโอ้ยปลาปิ้งครับปลาปิ้งพี่น้องปลาปิ้ง ตัวบักใหญ่นึง
ตัวงามอยู่ครับปลาสีลง
เนี่ยตัวแบบงามเลยครับผมพี่น้อง
หลังมันโป่งๆเนาะ
เพราะว่ามันเป็นปลาคุยล่ามเนี่ยมันเป็นอันถ้าปลาคุยล่ามปลาคุยล่ามมันจะเป็นยาวๆสวยๆ
ที่มันก็ปลา ลูกปลากระหอกหลังมันโป่งๆเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น ปลาอย่างกระซังมันเถอะ <laughs> เล่นไปทำกันครับผม
ไปหมด
เอาเลย
นี่เหรอ
ปากกาครับ
เอาแล้วเนาะ
เอาไปปล่อย ปากกาครับพี่น้อง เลย
ดึง
โอ้
ลมพัดแรงกัน
ลมพัดแห้งครับผม นี่
เราบ่มีปลา
ปลากระไทยหนึ่งตัว ใส่ไอ้โซ่สิ นี่ปิ้งแซ่บๆครับผมพี่น้องครับนี่ครับผมตัวปลากระไทยปลากระไทยครับผมพี่น้อง
ว่าบ่มีปลาลมมันพังแห้งเลย
ได้อยู่เด้อครับผม พี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้อง
ปลาโดสองตัว
ปลาโดสองตัวงามๆเลยครับผมนี่ปลาโดปลากระ ปลาโดปลาสูตรครับ พอเดียว ง่ายครับผมพี่น้องปลาสูตรง่ายก็มีครับ
หากินพี่น้องเอ้ยมาหากะได้กิน หนึ่งคราบ ขึ้นนักๆบ่าวบอย
ระวังมันโดดระวังมันโดด ตัวเจ้าของโอ้นั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยหลุดจ่อยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยรถตาม โอ้ย
ปลากระไทยตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ปลาสูด
เอาแม่นบ่ เห็นแวบ
ล่มละแห้งก็รู้
เดี๋ยวบ่าวบอยสิไปยกสะดุ้งให้พี่ห้อยดินเพิ่นมาเว้ามาคุยกับพี่น้องก่อนครับผมพี่น้องครับเปลี่ยนกันยกเปลี่ยนกันทายครับผมพี่น้อง
เป็นโยครับจังบ่เมื่อย
เพื่อสิมาทักทายพี่ทักทายน้องครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อนะครับผมขอบคุณพี่ป้าพี่พี่นานานะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวบอยคนไทย Channel พี่ห้อยดินที่นี่อีสาน
ครับผม
นะครับผม ฝากเป็นแห้งเอ๋แห้งใจนะครับ พี่น้องรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับสองไอ้น้องนี่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ พบกันคลิปหน้า EP หน้าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เมื่อสุขุสุขคนเด้
สวัสดีครับ
อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย